ເຈົ້າສະບາຍດີ ເຈົ້າ ຂ້າພະເຈົ້າມີຊື່ວ່າ ຈັກ ดาวວົງ ເດີ້ ເອີ ຄືຂ້າພະເຈົ້າຈະອອກມາ ເອີ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຕໍ່ປະຊາຊົນຕໍ່ສັງຄົມລາວທັງໝົດເລີຍເນາະ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າທຳໄປນັ້ນ ຂ້าพเจ้าบ่มีความเจตนา บ่มีความตั้งใจ ให้เกิดความปั่นป่วน ให้เกิด เอ่อ สิ่งที่บ่ดี ให้เป็นเฮียนเป็นสิ่งเป็นแม่แบบให้รุ่นน้องรุ่นนุ่งวัยรุ่นเยาวชนเด้อ เอ่อ ข้าพเจ้าต้องออกมาขอโทษขออภัยประชาชนหลายๆเด้อ เกี่ยวกับ อ่า การคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่ข้าพเจ้าได้โพสต์ลงไปอยู่ TikTok นั่น ก็คือจูดได้จูดเงินใบห้าสิบพันเนาะ เจ้าก็คือได้จูดเงินใบห้าสิบพัน อ่า ลงโซเชียลเนาะ แล้วเกิดความเข้าใจผิด พากันแชร์ๆกันต่อเนาะ อ่า ซึ่งข้าพเจ้าจะออกมาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อ่า ต่อสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ หวังว่าประชาชนลาวสังคมลาวจะให้โอกาสเนาะ ให้โอกาสให้ อ่า ยกโทษให้ข้าพเจ้าเนาะ แล้วข้าพเจ้าจะออกมาชี้แจงคือแนวนี้เนาะ เป็นหยังข้าพเจ้าจึงจูดเนาะ อ่า ก็คือว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสองคนเนาะได้มาซื้อเครื่อง เอ่อ อยู่ร้านแม่ของข้าน้อยนี้ ร้านแม่ของข้าพเจ้านี้ แล้วอันน่ะเงินที่มาซื้อนั้นเป็นเงินปลอมเนาะ เป็นเงินปลอมแล้วแม่ข้าพเจ้านั่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นเงินปลอม เพราะว่าเงินนี้มันเป็นเงินเขา อ่า เป็นเงินปลอมที่แนบเนียนหลายเนาะ เราเบิ่งด้วยตาเปล่านี่คันบ่สังเกตดีๆเราสิบ่ฮู้เนาะ ข้อยได้เอาไปแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำเนาะ จึงฮู้ว่ามันเงินปลอม เพราะว่าสีมันลอกเนาะ มันบ่คือเงินก๊อปปี้เด้อ มันเป็น เป็น เอ่อ เราไปแช่น้ำแล้วสีเงินลอกเลย ลอกเป็นคือเงินเจี้ยเลย นี่นะเจ้า นี่คือเงินปลอมเด้อ ข้าพเจ้าได้ฉีกเนาะ เนาะ เงินปลอม เอ่อ ส่วนตัวของข้าพเจ้าคิดว่าเงินปลอมเราบ่ควรที่จะสนับสนุน เราบ่ควรที่จะเอาไปนำใช้หรือแพร่ต่อเนาะ เพราะเป็นสิ่งที่ เอ่อ ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงเลยเด้อ ที่ว่าเอาเงินปลอมไปนำใช้ต่อ แล้ว เอ่อ ข้าพเจ้าก็ได้เอานำมาจูดเนาะ นำมาจูดหรือมาทำลาย ซึ่งการนำมาจูดหรือการนำมาทำลายนั้น ข้าพเจ้าบ่ได้บอกละเอียดเนาะ จึงเกิดประเด็นที่ร้อนแรงเลย ข้าพเจ้า อ่า เอามาจูดแล้วข้า ข้าพเจ้าได้บอกว่าเงินนี้มันบ่มีคุณค่า บ่มีความหมาย บ่มีประโยชน์ แล้วก็ซื้อหยังบ่ได้ แต่บางคนก็เข้าใจว่า เออ แม่นเงินปลอมแล้ว บางคนก็ว่า เออ กุมได้เป็นสิบมื้อซาวมื้อ เป็นเดือนสองเดือน ซึ่งความผิดของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าบ่ได้บอกแจ้งเนาะ ข้าพเจ้าได้บอกอ้อมๆโพดเนาะ เลยเกิดเป็นประเด็น เอ่อ ร้อนแรงดังโซเชียลหลาย ในตอนนี้ข้าพเจ้าจะออกมาขอโทษขออภัยพ่อแม่ประชาชนสังคมลาวรัฐบาล องค์การจัดตั้งต่างๆเนาะที่เดือดร้อนที่ เอ่อด้วยความเลอล้ำด้วยความ ประมาทด้วยความ เอ่อ บ่เข้าอกเข้าใจด้วยความไร้เดียงสาของข้าพเจ้านี่แหละเนาะ ส่วนเงินใบห้าสิบพันแท้เนาะ เฮาได้มามันซั่วสิได้มาใบหนึ่งข้าพเจ้าก็หาเงินเรียนเอง หาเงินใช้เองบ่ได้ขอพ่อขอแม่แต่ใดมาแล้วแต่ตอนมัธยมต้นมัธยมปลายจนฮอดมหาลัย เฮาได้มาเฮาก็นบเฮาก็ไหว้ มันซั่วสิได้มาเงินใบห้าสิบพันบ่แม่นธรรมดาเด้พวกเจ้า แล้วข้อยมาจูดนั่นแม่นไผสิไปกล้าจูดเงินใบห้าสิบพัน สิอยากดังในทางที่บ่ดีมันบ่แม่นเนาะข้าพเจ้าเพียงแต่นำเสนอแบบ เอ่อให้นำเสนอออกลักษณะแบบว่าบอกต่อหรือนำเสนอแบบรุนแรงและ เกินไปบ่ข้าพเจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อ่าข้าพเจ้าคิดคือแนวนั้นข้าพเจ้าคิด อ่าตอนในตอนนั้นเนาะข้าพเจ้าคิดว่าเงินปลอมบ่ควรที่จะนำมาสนับสนุน หรือนำมาใช้ต่อเนาะ เฮาเฮาเฮาลุบทุนก็อย่ามันเฮาก็ทำลายเลยบ่บ่บ่เอามาใช้ต่อ ข้าพเจ้าเลยฉีกถิ้มหรือจูดถิ้มนั่นเอง ส่วนเงินใบ ห้าสิบพันใบสองพันใบสิบหยังก็อย่าเนาะเฮากำกำปั้นถิ้มลงใส่ก็อย่ามันก็มีคุณค่ามีความหมายของมันคือเก่าเป็นเงินคือเก่าเนาะ มีคุณค่าทางใจเนาะข้อยก็เป็นคนลาวเป็นประชาชนลาวก็รักคนลาว เอ่อก็นำใช้เงินลาวนี่แหละเนาะข้าพเจ้าก็เป็นคนลาวผู้หนึ่ง ข้าพเจ้าบ่มีเอ่อจุดประสงค์ที่จะ เอ่อ ยุแย่หรือปั่นป่วนสังคม แต่อย่างใดเลยเด้อข้าพเจ้าเพียงแต่ เป็นความรู้เท่าบ่ถึงการเนาะรู้เท่าบ่ถึงการ ข้าพเจ้าต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อข้าพเจ้า ขอโทษต่อสังคมต่อพ่อแม่ประชาชนลาวทั้งหมดทุกผู้ทุกคนเลยเนาะ อ่า หวังว่าพ่อแม่ประชาชนจะให้โอกาสเนาะให้โอกาสให้ เอ่อ ยกโทษให้ ผู้น้อยๆผู้หนึ่งเนาะที่บ่รู้ที่ไร้ไร้เดียงสาเนาะที่เฮ็ดไปโดยบ่คิดคำนึงถึงผลที่มันสิตามมาเนาะส่วนขาส่วนเรื่อง รับผิดรับโทษนั้นข้าพเจ้าก็ขอรับผิดเพียงผู้เดียวเด้อข้าพเจ้าได้เฮ็ดลงไป โดยบ่เจตนาแต่อย่างใดเลยเนาะข้าพเจ้าเพียงแต่อยากบอกต่อว่าเงินปลอมนั้นเราบ่ควรจะสนับสนุนเราต้องควรทำลาย บ่ต้องควรคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองมันลุบทุน ก็อย่ามันเนาะลุบทุนก็อย่ามันเฮาเฮาซื้อมาเฮาขายมาเฮาค้าขายไป มันเอาไปแชร์กันต่อเอาไปจ่ายกันต่อมันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะเงินปลอมแล้วเราเอาไปซื้อต่อคนอื่นเราสิถูกโทษเราเราสิถูกจับถูกหยังเดะเนาะ นี่ข้าพเจ้าได้ออกมาขอโทษขออภัยต่อประชาชนหลายๆต่อสังคมหลายๆเด้อ ต่อพรรคต่อรัฐข้าพเจ้าบ่มีความตั้งใจหรือเจตนาแต่อย่างใดเลยเนาะนี่คือจุดประสงค์ที่ข้าพเจ้าจะออกมาเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อ